ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นความสำคัญของทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ให้คงอยู่สืบไป เคียงคู่กับโลกยุคปัจจุบัน จึงมีแนวคิดในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน ซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานราก โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญา จึงได้ดำเนินโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาสู่สากล ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อส่งเสริมการนำทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เป็นการสร้างโอกาสทางการตลาด และรายได้สู่ชุมชน ตลอดจนยกระดับการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นที่ต้องการของตลาด ด้วยแนวคิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ จากการบูรณาการเชื่อมโยงทุนทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาดั้งเดิม สู่ความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบัน ผ่านกระบวนการการให้ความรู้ด้านการออกแบบ เน้นการปฏิบัติการจริงจากนักออกแบบ และลงพื้นที่ไปยังสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันสร้างแนวคิดการออกแบบ การจัดทำแบบร่างผลิตภัณฑ์ และการจัดทำต้นแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ จากวัสดุ ทักษะฝีมือ และภูมิปัญญาผู้ผลิตแต่ละชุมชน จนได้ผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ที่แตกต่าง ด้วยมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมไทย ประกอบด้วย วัฒนธรรม ทวารวดี สุโขทัย และอยุธยา ภายใต้คอลเลกชัน Everyday Look Collection 2021 พร้อมเผยแพร่สู่ตลาดต่อไป กลุ่มร่มเกล้าหัตถกรรม จังหวัดนครสวรรค์ ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา จากคติความเชื่อของชาวนครสวรรค์ปรากฏบนประติมากรรม มังกร ณ อุทยานสวรรค์ มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ แนวคิดการออกแบบ การสะท้อนความยิ่งใหญ่ของมังกร ผ่านภูมิปัญญางานกะลามะพร้าว โดยดึงโทนสีน้ำตาลทอง มาแทนค่าด้วยวัตถุดิบกะลามะพร้าว สีธรรมชาติ การถ่ายทอดเกล็ดมังกร ด้วยการร้อยเม็ดกะลามะพร้าวทีละเม็ดให้ต่อเนื่องกัน คล้ายเกล็ดมังกร แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นกระเป๋าใส่ธนบัตรที่ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านกุดจอก วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรแม่บ้านกุดจอก จังหวัดชัยนาท ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา มรดกทางภูมิปัญญา การทอผ้าแบบเหลาคลั่งของชุมชนแห่งนี้ ยังคงสืบทอดการทอผ้าใช้ในวิถีชีวิตปัจจุบัน ก็คือการทอผ้าขาวม้า ยังคงนำมาใช้ในพิธีกรรมในชุมชน แนวคิดการออกแบบ การถอดอัตลักษณ์จากผ้าขาวม้าทอมือ ที่ทอขึ้นสำหรับไหว้ผู้ใหญ่หลังพิธี ลาสิกขา นำมาลดลวดลายเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับผ้าทอของกลุ่ม แล้วนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำหรับคนรุ่นใหม่ เลือกโทนสีแดงคลั่งเป็นโทนสีหลักของผ้าลายขาวม้ามาสร้างจุดเด่นให้กับชิ้นงาน วิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าไหมบ้านชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา การนำภูมิปัญญาการทอผ้าไหมครบวงจร ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สาวไหม ย้อมสี มัดหมี่ ทอผ้าไหมเป็นผืน เน้นการย้อมสีธรรมชาติ มาร่วมกับมรดกทางธรรมชาติ ทุ่งหินเทิน มาเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แนวคิดการออกแบบ การถอดอัตลักษณ์ทุ่งหินเทิน มีลักษณะการทับซ้อนกันของหินก้อนใหญ่ แม้จะผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน แต่หินก็ไม่ล้มลงมา จึงนำรูปทรงกลมและสีน้ำตาลของก้อนหิน มาสร้างสรรค์เป็นรูปทรงชุดเดรสทรงสั้น ด้วยวัสดุผ้าไหมทอมือ ย้อมสีน้ำตาลจากเปลือกไม้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มผ้าทอมัดหมี่บ้านหนองแสง จังหวัดกำแพงเพชร ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา การต่อยอดภูมิปัญญางานทอเสื่อกก งานทอพรมเช็ดเท้า มาสู่ภูมิปัญญา การทอผ้ามัดหมี่ มาผสมผสานกับสีสันของหน่อกล้วยไข่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชรนำมาเป็นแม่แบบการกำหนดสีสันของผ้าทอลายมัดหมี่ของกลุ่ม แนวคิดการออกแบบ การต่อยอดภูมิปัญญางานทอผ้ามัดหมี่ลายโบราณ สู่ความร่วมสมัย คล้ายลายเส้นบนกาบกล้วยไข่ นำมาสร้างสรรค์เป็นชุดเดรสแขนเปิด เหมาะสำหรับใส่ไปทำงาน หรือออกงานพิธีต่างๆ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าชิ้นแบบเดิมๆ กลุ่ม แต้มตะก่อ กลุ่มสตรีทอผ้าไหมลายโบราณ บ้านโคกหม้อ จังหวัดอุทัยธานี ทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ชุมชนบ้านโคกหม้อ มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมการทอผ้า จากภูมิปัญญาลาวคลั่งที่สร้างชื่อเสียง และเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน คือผ้าไหมแต้มหมี่ มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ แนวคิดการออกแบบการสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณ อายุกว่า100 ปี ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ด้วยการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ กระเป๋าคาสรูปทรงทันสมัย โดดเด่นที่การผสมผสานวัสดุผ้าทอในชุมชน กับวัสดุหนังแท้สีเรียบ เป็นแรงผลักให้ผ้ามัดหมี่ลายโบราณ มีคุณค่าแบบทวีคูณ กลุ่มทอผ้าบ้านราชร่วมใจ จังหวัดพิจิตร ทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา การนำอาชีพเกษตรกรรม การเพาะปลูกข้าวโพดในชุมชนมาเป็นแม่แบบของสีสันผ้าทอมัดหมี่มาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แนวคิดการออกแบบ การสร้างเอกลักษณ์ให้กับผ้าไหมมัดหมี่ทอมือของกลุ่ม การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ด้วยการนำเอาเอกลักษณ์เด่นของรูปทรงฝักข้าวโพดมาใช้เป็นรูปทรงของเสื้อผ้า บริเวณใต้แขนเสื้อผ้ามัดหมี่แบบทูโทน
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 จังหวัดพิจิตรนะคะ ที่นำความรู้มามอบให้กับคนในชุมชนของเราก็ตัวแทนกลุ่มก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
คณะเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงาน ทีมงานนักออกแบบจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อมส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้ประกอบการชุมชน ได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้ ด้านการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันสืบสานต่อยอดคุณค่าของทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของคนไทย ให้คงอยู่ควบคู่กับประเทศไทยสืบไป